ประกาศผลร้องเพลงชิงรางวัลไม้คันหลาวทองคำพี่น้องครับ ผลออกมาแล้วครับ นี่แหละครับ ผู้ได้ที่หนึ่งครับ อ้นลำน้ำมาดครับ นักร้องคนที่ 11 นะครับ มีผู้แสดงความคิดเห็นอยู่ 433 รายการครับ โอ้ มีผู้แชร์หลายครับ 823 รายการนะครับ รางวัลของเราที่ผมสิให้ก็คือได้เงิน 1,000 บาทครับ ผมสิโอนให้แล้วผมสิเชิญมาเป็นนักร้องค่ายเพลงบักมี่เฮิมร้องเพลงนี้แหละครับ โอ้ ดีครับดี ผู้ที่สองบัดนี้ นบ ห้วยเผิงครับ นักร้องคนที่ 22 มีผู้แสดงความคิดเห็นกับ 112 รายการ มีผู้แชร์ 33 เทื่อ รางวัลก็สิได้เงินอยู่ 700 ครับ ผมสิโอนให้เด้อครับ อันนบ ห้วยเผิงครับ โอ้ ร้องดีร้องม่วนครับ ระบบเสียงลาวดี บาดนี้กะมีอีกเด้อรางวัล รางวัลมันหลายเนาะ ผู้ที่สามแม่นไผครับ ผู้นี้ครับ เอกสมพรครับ นักร้องคนที่ 14 มีผู้แสดงความคิดเห็นลาวอยู่ 98 รายการ ผู้แชร์ 64 เทื่อครับ รางวัลก็คือผมสิโอนเงิน 500 ไปให้ครับ เดี๋ยวผมสิขอเลขบัญชีไว้นะครับ เดี๋ยวผมสิโอนไปให้นี่แหละ แล้วนี่จากนี้เนี่ย เว้าอยู่เดี๋ยวนี้ ผมสิโอนเลย เว้ากันทางไลน์เนาะครับ โอ้ ชื่นชมทั้งสามท่านเด้อครับ นี่แหละที่หนึ่ง ที่สอง ที่สาม เรียงมานี่ ผมตัดสินตามการแสดงความคิดเห็นนะครับ บาดนี้บ่จบ ผู้ที่สี่คือผู้นี้ครับ สุทธิชัย เมืองอำนาจครับ นักร้องคนที่ 20 มีผู้แสดงความคิดเห็นลาวอยู่ 62 รายการครับ รางวัลก็ให้คือกันครับ เอิ้นว่ารางวัลชมเชย แต่ว่ามันก็มีค่าอยู่ ผู้มักก็มักคักเด้ เป็นรางวัลได้ถุงย่ามเดชไม้คันหลาวครับ ทั้งหน้าสิประทับตาเดชไม้คันหลาว ทั้งหลังนี่มักอ้ายสาหลาครับ ผมสกรีนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมสิส่งให้ สิขอที่อยู่ไว้ครับ ขอบคุณหลายๆ ม่วนนำกันครับ บาดนี้ผู้นี้อีก บาดนี้ผู้ที่ห้าคือ ปู่หมูทุ่งทองมิวสิกครับ นักร้องคนที่ 17 มีผู้มาแสดงความคิดเห็นอยู่ 55 รายการครับ รางวัลกะสิเป็นถุงย่ามเดชไม้คันหลาวครับ คือกันเลยครับ ผู้ที่สี่ ผู้ที่ห้าได้รางวัลเป็นถุงย่ามเดชไม้คันหลาวครับ ทั้งหน้าเป็นรูปเดชไม้คันหลาว ทั้งหลังก็เป็นมักอ้ายสาหลาเนาะครับเนาะ บาดนี้ยังบ่จบ ยังให้อีก รางวัลมันมีหลายครับ ผู้ที่หกครับ ดำใต้เมืองไกรสอนครับ นักร้องคนที่ 16 ครับ มีผู้แสดงความคิดเห็นกับเราอยู่ 51 รายการครับ บาดนี้ อันผมกะสิมอบเสื้อขาวเดชไม้คันหลาวครับ อยู่ทางหน้าเขียนว่าเดช เอ้ย รูปเดชไม้คันหลาว อยู่ด้านหลังก็มักอ้ายสาหลาคือกัน โอ้ ร้องดีร้องม่วนทุกคนเลยครับ แต่ที่ผ่านมานี่ โอ้ แน่นอน แน่นอน ยังมีอีก นี่ ผู้ที่เจ็ดครับ มาในสไตล์ดีดกีตาร์โปร่งครับ เสพลเฒ่าครับ คนเมืองเกินร้อย เป็นนักร้องคนที่ 19 ครับ มีผู้แสดงความคิดเห็นลาวอยู่ 44 รายการครับ ลาวดีดกีตาร์โป่งมาครับ ได้คือกันบ่ผิดกติกาครับ รางวัลก็สิเป็นเสื้อขาวเดชไม้คานหลาวครับ เดี๋ยวจั่งค่อยเรียกว่าเอาตัวน้อยตัวใหญ่เนาะครับ มันมีอยู่สามขนาด เดี๋ยวสิคุยกันในไลน์เด้อ ดีใจนำครับ ได้เสื้อไปนุ่งเด้อ เสื้อใหม่เด้อครับ งาม ผู้ที่ 8 บาดนี้ ฤทธิ์ ริมโขงครับ นักร้องคนที่ 13 ผู้นี้ล่ะที่แต่งเพลงอันผู้บ่าวชนบทรถแห่ที่ผมไปแสดง MV นะครับ ผู้นี้ล่ะครับ ห้าก้อนนี่ก็ร่วมสนุก ห้านี่ก็ดีดกีตาร์โป่งมาให้อีกครับ มีผู้แสดงความคิดเห็น 32 รายการครับ ลาวก็สิได้รางวัลเป็นผ้าแดงเดชไม้คานหลาวครับ ขอบคุณหลายๆ ที่พี่ฤทธิ์ริมโขงร่วมม่วนซื่นนำกันครับ นักแต่งเพลงนำกัน บาดนี้ยังให้อีกครับ นี่ผู้ใดที่ 9 สายน้ำครับ นักร้องคนที่ 21 มีผู้แสดงความคิดเห็นอยู่ 19 รายการครับ รางวัลกะสิเป็นผ้าแดงเดชไม้คานหลาวนะครับ ผ้าแดงแบบที่ผมมัดหัวอยู่นั่นละ แต่มันหังยาวกว่ากันนิดหน่อยครับ อันที่ผมมัดอยู่นี่ผมไปตัดออก มันจั่งค่อยได้ขนาดส่ำนั้นมันเถาะ เฮาก็ไปแต่งเอา ติดตาเดชไม้คานหลาวครับ ผ้าแดงก็ได้ ขอบคุณสู่ผู้สู่คนที่ได้รางวัลนะครับ ผมนับเอา 1 ถึง 9 นะครับ ผู้ส่งมาเกินนั้นกะโอกาสต่อไปส่งมาอีกได้ ผู้ที่ได้รางวัลแล้วก็ส่งมาอีกได้ครับ มาร่วมรายการร้องเพลงชิงรางวัลไม้คานหลาวทองคำครับ ซึ่งอันวาระนี้นะ อันกะสิรับจาก เริ่มรับแล้วเด้นี่ จาก 16 เมษามาไล่มา ไล่มา รับจนฮอด 15 พฤษภาครับ เป็นเวลา 1 เดือนครับ มื้อนี้ก็วันที่นี่เนาะ บ่ มื้อนี้ก็อยู่เมษาอยู่เนี่ย ปลายเดือน บัดนี้ผมสิไปตัดสิน 30 พฤษภาครับ ผู้ใดสิส่งก็ส่งมานะครับ ช่วงนี้ครับ ส่งเพลงมักอ้ายสาลาครับ ขอซาวด์ดนตรีนำผม ทักไลน์มา คันบ่มีไลน์ก็ให้แอดไลน์ครับ ให้มีไลน์กันครับผม แอดว่า D1455 ครับ ตัว D ตัวน้อย 1455 เลขอาราบิกครับ ทักทายมาว่าขอซาวด์ดนตรีหน่อยครับ ทักทายมาผมส่งให้ แล้วท่านก็ส่งมาให้ผม รอบใหม่นะครับ ส่งมาฮอดวันที่ 15 พฤษภา ผมสิไปตัดสิน 30 รางวัลก็คือกันนี่แหละครับ เอาเก้าที่ ครับ ผู้ลางคนว่า โอ้ย ข่อยร้องใส่ซาวด์บ่เป็นดอก ข่อยร้องบ่เก่ง ข่อยร้องเพลงบ่ม่วน ข่อยร้องบ่ลงจังหวะ ข่อยดีดใส่กีตาร์ ใส่พิณ ใส่แคน ข่อยเฮ็ดบ่เป็น เอ้า ถ้ามันยากหลาย เอาจั่งซี้ครับ ร้องในดอกครับ ได้คือกัน ร้องในดอกเลยครับ ส่งมา ผมรับเบิดเด้อครับ ส่งมาเด้อ ฮอดวันที่ 15 พฤษภาเนาะรอบนี้ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้พี่น้องครับ ดีใจนำสู่ผู้สู่คนที่ได้รางวัลครับผม สวัสดีครับ